ตัวแรกแหกหมานพี่น้อง ปูแม่ ตัวผู้ เออ ตัวที่สาม ตัวแม่อีกแล้ว ปูน้อยพี่น้อง ตัวน้อยน้อย ป๊าดติโต อ้อ ก้นกลนเลยพี่น้อง กะปู ยอดมะระพี่น้อง มะระขี้นก เก็บบักกอกพี่น้อง ละ ละ บักกอก นี่ผลงานพี่น้อง ไป ลงหาปูต่อบัดพี่น้อง กินข้าวกินน้ำแล้ว เรียบร้อย เก็บพื้นที่เรียบร้อยแล้ว ไฟก็ดับ ไฟเรียบร้อย ไป ลงหากะปูหาอยู่หากินอีก ตามเคยพี่น้อง เช้านี้ได้มากก็พอดีได้มาปิ้ง ตอนบ่ายลงอีก ไป แต่เก่าแถวนี้มัน ยามมันแล้งมามันสิเป็นเขิบเนาะ หาอันเขียดอีโม่ น้ำมันแตกเขิบพี่น้อง สมัยแต่โบราณ เขาตอเขา เบิ่งตอเขา งามๆ พี่น้อง เขางาม อันนี้เป็นคู่สา ลงท่งลงนา หาก้นกะปูพี่น้อง ยายเหลียวขึ้นนั่งอยู่พุ่น ตื่นมาแล้ว โอ้โห แดดลมลมตก ยามบ่ายก็สิ บ่ฮ้อน แต่ห้อยคนกลเนาะ ตัวแรกแหกมาน ได้แล้ว บ่เลิกเด้อเนาะ คันมันมีฮูก็ได้พี่น้อง โอ้ ยายแต๋วคือย่างดงๆ ไป เพิ่นคาเว้าโทรศัพท์ ย่างไปไกลละ มันได้จักตัวอยู่พี่น้อง โอ้ นี่หน่อย ก้นล่มกันนะ เดี๋ยวก้นเบิ่งก่อนพี่น้อง ตัวแรกแหกหมานพี่น้อง โอ้ย มันตัวหน่อยสิ แต่ว่ากะปูเมีย ตัวเมียตัวนี้น้อย โอ้ มันน้อย ตัวแรกแหกหมานพี่น้อง ตัวผู้ ตัวที่สองพี่น้อง เป็นตัวผู้
คือว่าแข็งแรงเนาะ
จ้ะ
โอ้ย
เออ ตัวที่สาม ตัวที่สามพี่น้อง ตัวแม่อีกแล้ว ปูแม่
โอ้ย ไปก่อนยายเด้อ โอ้ นี่คือสิบ่หนามากกว่าที่นี่
ปูน้อยพี่น้อง ตัวน้อยน้อย ตัวนี้น้อยแต่ว่าก็ตื่นตื่น โอ้ ตื่นตื่น ก้นข้าวเดียวก็ฮอด เมื่อยพี่น้อง เขาแต่ห่ม พัก คนได้จักข้าวกับพัก เมื่อย ป๊าด ทีเดียว ว่าคนกลนเลยพี่น้อง กะปู มันอยู่เป็นหม่องเป็นเนาะ หม่องใดมันอยู่มันก็อยู่นำกันเนาะ กะปู นี่พี่น้อง ก้นห้อยก้นหลายมือเลยนี่ ป๊าด ทีเดียว ก้นคักแท้ นี่ อยู่เป็นกลุ่มๆ เนาะ แดด เขาห่มอีกก่อนพี่น้อง ห่มไผ่ ยายเหลียว ฮ้อนพักผ่อนอีกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวยังสิออกไป ยอดมะละพี่น้อง มะละน้อย มะละขี้นก มะละขี้นกน้ำไห้น้ำหน้า เก็บไปออมก่อนพี่น้อง นี่หน่วยมัน พอดีกิน ขมบ่หลายเด้อพี่น้อง ขมแบบพอดีพอดี มะละขี้นก ขมพอแซ่บๆ เอาไปออมแซ่บแซ่บ มะละขี้นก แต่ว่าหังน้อย พันธุ์น้อย พันธุ์เกิดเองตามธรรมชาติ ลมเย็นดีค่ะพี่น้อง หน่วยสุกเพิ่น
หล่อมันยังไม่เห็น
เก็บบักกอกพี่น้อง
เห็นหยังดิ เห็นไหนเลย
ละ ละบักกอก
คือบองแก้ว เขาแซ่บผมบ่ แล้วผมบ่เคยกิน เนี่ยเอ้ยบ่เคยเห็นดินเหนียว
ได้อยู่บ่บ้าง
เออ
ได้บ่
ได้อยู่หลายตัวเติบอยู่
เออ บักกอกพี่น้อง หาอยู่หากินพออิหยังก็เอาเบิดนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ขอไปนั่งเอาหมดสั้นไป
ทีมงานเฮาเก็บบักกอก เอาให้ย่าเหลียวเนี่ย เอาให้ย่าเหลียว
เอาหนูสาม
ได้เลยดิ
เอาให้แม่ครู่นี่
ได้แล้ว ได้แล้วจ้ะ เอาพอแล้ว เอารถเจ้า
เอาเลย
ไม่หลายเลย
อยู่เฮียนมีอยู่ เอาหมดเลย
ส้มแซ่บอยู่
กันน่ะ ไปโลด คนต้องหันได้หลายปานใด
ใส่
ต้องมีเฮียนกันน่ะ เอาอยู่นี่คือหมด
ใส่
แม่นตัว
ป้าดโธ่ ผลงานมื้อนี้พี่น้อง นี่ ได้ฮอดเขาเฮา นะ โอ้ ได้บักกอก ยอดผักใส่กินได้บ่นี่
ได้แล้วเนาะ ผักใส่ขี้นก
ผักใส่ขี้นก
ใส่ขี้นกก็ยาเบาหวาน ได้หลายตัวปานใดเลย โอ้ย
เบิ่งต้นบักกอกพี่น้อง ถึงสิหน่วยน้อยแต่ว่าส้มดีดี ไปใส่ตำบักหุ่งเนาะ
ไปข้างไปทางไหนล่ะ หาหนูสิ
เอาทาอยู่นี่ก็ได้
เออ ไปรับมียังหนีอยู่นี่
เออ
มียังหนีก็ขึ้นที่ก็ได้ย่างไปหา
เออ จะขึ้นที่แล้ว
เอามา เอามาใส่อีก
นำกัน บ่ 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 พอ
เมาน้ำก่อน
พอแล้ว บ่ ไป เมื่อบัดมีแต่ผู้สิเอาให้ว่า บ่ได้ที่นี่ ได้อยู่ ได้พอได้กินอยู่
เอาไป มีแต่ตัวใหญ่แหม เอาไปตื้มกันนะตัว
พอแล้ว
แซ่บอยู่เด้
พอแล้ว ไปบาดพี่น้อง ไปบาดกลับเฮาไป
โอ้ย ใจนี่โตนบักกอกเนาะท้อผมมือ
บัดสิเมือก็ได้บักกอกไปป่นใส่กะปู กอกน้อย บักกอกส้มดีดี ไป กลับแล้วพี่น้อง เออ พอกินอยู่ดอก นี่ผลงานพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่เนาะ ตัวนี้น้อย โอ้ ยายแจ๋วได้หลายอีหลีว่ะ ฝีมือยายแจ๋วขนาดปิ้งกินไปหลายเลยเด้อของเรา ได้หลายเชียวอยู่ ปูนา